โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันสั่นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไม่นะทำไมตุ๊กตาสั่นอ่ะโอ้ไม่นะตุ๊กตาหล่นโอ้เป็นของฉันอ้าวมันหล่นอีกแล้วโอ้รถไฟของเราไม่ โอ้ยเราตากผ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรามาอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่ข้างนอก โอ้โห ที่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้โห ฉันว่าแบบนี้มันคุ้นๆนี่มันรถไฟแน่ๆนอน ขึ้นรถ อ๋อเสียงอะไร ขึ้นรถ ไปด้วยไหม ไปไหน ลงไปที่ขั้วโลกเหนือนะ ขั้วโลกเหนือเหรอแต่นายแน่ใจเหรอว่าว่าฉันจะต้องขึ้นรถไฟคันนี้ไปอ่ะไปที่ขั้วโลกเหนือแน่ใจเหรอ นายอยากขึ้นรถไฟนี้ไหม งั้นก็ขึ้นก็ได้ เฮ้ยนั่นเธอเหรอพวกแน่นอนแต่ฉันก็ แต่ฉันก็ขึ้นรถไฟมาตลอดชีวิตเลยแหละแต่ฉันไม่เคยขึ้นรถไฟคันนี้มาก่อนเลยนะรู้สวัสดีทุกคนทุกคนสวัสดีด้วยนะ แล้วทำไมถึงนายขึ้นรถไฟคันนี้มาล่ะขึ้นรถไฟอันนี้นี่แหละแต่ฉันชอบอ่ะ ไงต่อ แบบนี้แหละฉันขึ้นรถไฟคันนี้ไปตลอดชีวิตเลยแหละรู้ไหมแต่ฉันคิดว่าฉันก็น่าจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรอมั้ง ว้าว ขอโทษด้วยนะทุกคนคือฉันจะต้องไปดูคันนั้นก่อน อืม ไม่มีใครอยู่นะ เฮ้ยไปได้แล้ว อืม หืม ว้าวว้าว ฮะ อืม หยุดก่อน ทุกคนดูสิคือไอเด็กพวกนั้นมันอยากขึ้นรถไฟกับพวกเราด้วยอ่ะ
Hurry up!
เร็วเข้า เฮ้พยายามเข้าเร็วเข้าเราต้องหยุดรถไฟเพื่อช่วยเขาเราว่าหยุดรถไฟอ่ะ
Hey, we have to stop the train.
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยนะใครบังอามาหยุดรถไฟของข้าเนี่ยฮะเขาฮะ นี่ฉันเหรอเนี่ยฮะ ฉันไม่ให้แกหยุดไฟเลยนะไอ้เหี้ย ฉันขอบอกกันนะว่า คือถ้านายหยุดรถไฟเนี่ย รถไฟก็จะไม่ไปถึงขั้วโลกเหนือนะแต่ว่าพวกแกก็ไม่ต้องไปหยุดรถไฟเลยนะไอ้เหี้ยแต่แต่ว่าเขาหยุดรถไฟเพื่อ ฉันฉันอยากขึ้นรถไฟคันนี้ ฉันรู้ แล้วทำไมไม่บอกฉันแต่แรก โอเคมามามารวมตัวกันทุกคนมานั่งที่ได้แล้วเร็ว ขอบคุณ แต่เราจะต้องกดตั๋วก่อนขึ้นรถไฟด้วยนะเฮ้ยตั๋วฉันตั๋วฉันมันหายไปนายไม่มีตั๋วนายก็ออกจากรถไฟเลยฉันอยากขึ้นรถไฟเฮ้ยนายขโมยขโมยตั๋วของฉันไปเหรอเอามาคืนเลยไม่ไม่ฉันไม่ฉันไม่ได้ขโมยนี่อ่ะเป็นตั๋วของฉันนี่แหละเฮ้ยฉันเอาวางไว้บนเก้าอี้นี้ดีหน่อยดีกว่านะ มีกระตั๋วไหมครับ มีตั๋วหรือเปล่า นี่คุณแต่ฉันไม่มีตั๋วนะดูกระเป๋าของตัวเองหน่อยสิ กระเป๋ากางเกงของฉันเหรอใช่แล้ว ไม่มีอ่ะแล้วอีกข้างหนึ่งล่ะ อีกข้างหนึ่งเหรอ หืม เร็วๆหน่อยสิรู้อยู่รู้อยู่ฉันกำลังจะเอาเนี่ย เอ้ยเฮ้ยอยู่นั่นไง อืด อืดมันตกอยู่ ฮะ อะไรเนี่ย เอามาได้แล้วโอ้โอเคโอเค เสร็จเรียบร้อย ว้าวในที่สุดฉันก็จะได้ขึ้นรถไฟคันนี้สักทีเอาล่ะคนต่อไปมีตั๋วไหม ง่ายจะตาย ฮะเฮ้ยเฮ้ยตั๋วของฉันตั๋วของฉันตั๋วของฉันมาหายไปไหน เฮ้ยคุณเฮ้ยอย่าจับฉันเลยนะอย่าเอาจากรถไฟของฉันเลยขอโทษด้วยนะไม่มีตั๋วออกไปได้แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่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 นะ ขโมยตั๋วของเขาไปเหรอ ไม่นะฉันไม่ได้ขโมยอันนี้แหละตั๋วของฉันแต่ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยทุกคนฉันเจอตั๋วแล้วดีมากถ้างั้นนายนายก็เอาไปให้เขาเลยโอ้ไม่นะ เดี๋ยวฉันขอไปตามหาเขาก่อนว่าเขาไปไหน เธออยู่ไหนฉันเจอตั๋วของเธอแล้ว เออ ไม่เขาไปไหนเฮ้ยเธออยู่นะ
ช่วยด้วย ฉันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ แต่ว่าฉันต้องไปหาข้างบนแล้วล่ะอืม อืมโอ้ อืมเออถึงแล้วเออ ว่าแต่แล้วเขาไปไหนเนี่ย ฉันรู้ไม่คือเออรู้ได้แล้ว เออ แต่ว่าฉันจะต้องไปหาเพื่อนของเขาก่อนเฮ้ยฉันเจอตัวแล้วอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน